สวัสดีครับท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีทุกท่านนะครับขณะนี้เจมส์เจษฎาก็อยู่กันที่สน.นนทบุรีนะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ตอนนี้ผมก็เอาของมาให้กับ ไบรท์ชินวัตรนะครับเพื่อที่ จะได้มาดูนะครับขณะนี้ไบรท์ชินวัตรเองก็กำลังรอในส่วนของ มีการพิจารณาคดีในวันนี้ นะครับเนื่องจากจะเป็นการ video conference มายังสน.นนทบุรีนะครับเพราะฉะนั้น พี่ไบรท์ชินวัตรและก็ อีกคนหนึ่งเนี่ย ก็ถือว่ากำลังใจยังแข็งแรงนะครับแล้วก็ทานข้าวอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรที่น่าห่วง นะครับ โอเคครับ เอามาเรียบร้อยแล้วถ้าจะของฝากก็ฝากคุณตำรวจได้เลยเป็นน้ำเนิ้มอะไร
ได้ประกันไหม
ก็เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวจะเป็นรอในช่วง ตอนนี้ต้องรอ conference จากศาลอยู่เดี๋ยวทนายก็คงมานะครับถ้าจะรอก็รอบริเวณนี้แหละนะสบายๆเพราะข้างในมันไม่มีอะไร ครับ อ๋อใช่เขาก็นั่นแหละเขามี2คนไงโดน2คน มาเยี่ยม นะครับก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ทุกอย่างปกติดีนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ห่วงใยนะครับ เมื่อทราบมาว่าเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อช่วงเช้านะครับก็มีการย้ายจากคลอง5สน.คลอง5เนี่ยมาที่ นนทบุรีนะครับเมื่อเหตุสงบเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายจะมีการ conference จากศาลนะครับเพื่อตัดสินพิจารณาว่าจะ ได้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่หากถ้าได้ประกันตัวก็เดี๋ยวจะมีการเคลื่อนไหว ผ่าน Facebook ของพี่ไบร์ทชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือไบร์ทรัษฎรนนท์นะครับก็ให้ติดตามที่นั่นนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านยามเช้านะฮะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือบรรยากาศ ที่สน.นนทบุรีนะครับก็ได้ติดตามข่าว นะครับ ใช่ครับ ก็ ที่คนก็แข็งแรงนะครับกำลังใจดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับที่ผมจะมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน นะฮะ ก็มีเจ้าหน้าที่เป็นบางส่วนนะครับก็ไม่มากแต่ก็ประมาณสัก20นายถ้าเข้าไปข้างในก็เป็นพวกสผ ชุดสีน้ำเงินเนี่ยประมาณ3คนที่ผมเห็นนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าหากมีอะไรคืบหน้าก็เดี๋ยวอัปเดตเอามาอีกทีนึงตอนนี้ผมก็จะขอตัวไปทำธุระต่อนะครับพอดีวันนี้แค่แวะเอาของมาให้ในเมื่อของคืนนั้นนะครับเมื่อคืนนี้แกฝากของไว้นะครับก็เลยแวะมาดู นะครับแล้วข้าวอะไรก็ทานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไร นะครับขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่มีความห่วงใยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับพรุ่งนี้เจอกันสำหรับวันนี้ผม เจมส์เจษฎาก็ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ